ต้องหกเนี่ย หอมหัวนะ ป่าบอกเอาอย่างนี้ ที่ต้องเอาเก็บอุย
กูที่ฟูนอกแล้วก็
ไม่รู้ บอกแล้วไง อยากก็ได้ผมแปลก เนี่ยไปวางหินเนี่ย เนาะดำละเอาถึงลายต้นเนาะ โอ้โห
เพื่อนเขาเลยเนาะ
เป๊ะพูดเรื่องเจ็บมาถึงก็ที่เอาอีกแน่ก่อนนะ เดี๋ยว20
สองวงก็น้ำหอม
เนี่ยใส่เลยบ้าง มันแอบว่ามีเหรอที่นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่รถที่มันมัด
เออหูเราแน่พ่อมาเอาเนี่ยอะไรออกได้ ออกกอกจากอะไรเลย แล้วกับพับลี่ พอดแล้วกับพับลี่ มัดแหลกไปเลย
รถมันมัดอ่ะ
มึงจะตัดลวดเจ้าล่ะมึงจินตนาการเว้ยตัดลวดแล้วตัดลี่กับมัดพวกลี่ใส่อยู่ในลี่เจ้าล่ะ มัดแล้วลากขึ้นฝั่ง เป็น
นี่ลึกรถอ่ะ ของเล็กได้ละ
ใส่มาทำ
นี่เป็นรูปเป็นแรงอะไรอย่างแล้ว
แค่เรื่องมันมีอย่างออกไปนะเหมือนมือผม
ว่าอย่างนี้เป็นรูปเป็นแรงดีกับเบ็ดอ่ะ
บอกอ่ะกูจะลองพอเบอร์มีอ่ะ
นี่เนาะ เดี๋ยวนี่มีตุ่มเมื่อคืนนั้น ให้โดนยุงครบอ่ะ
ที่กลางมุ้งป่า ลี่จะเปิดลาไว้ไอ้บ๊อบแข่งมุ้งป่าเออก็แข่งมุ้ง
แล้วทำมาดำกว่าแบบ ดำเอาไฟตัด
ตอนเลยวะ
ตอนข้างล่างนะเป็นวง
จะเอาหัว ไอ้พวก